ค่ะจากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกกุหลาบนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นดอกกุหลาบดอกเล็กนะคะ ใช้ริบบิ้น3เส้นนะคะ ลายนี้ เป็นลายที่ทำง่ายค่ะ ขั้นตอนการทำไม่เยอะนะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้ค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกร มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ริบบิ้นตัวนี้นะคะ เป็นริบบิ้นตาเพชรนะคะ เบอร์2ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา3เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่80เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะพับครึ่งริบบิ้นให้เหลื่อมกันประมาณ1นิ้วแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ พับให้ริบบิ้นเหลื่อมกันแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านยาวนะคะ ไว้ด้านบนค่ะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเอาริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ เส้นที่3นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ แล้วล้วงเอา ริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะดึงให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ดึงแบบนี้นะคะ ดึงริบบิ้นให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะพับริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ เฉียงลงมาแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างขวามือนะคะ พับริบบิ้นเฉียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เพื่อนๆคนไหนกลัวเลื่อนหลุดนะคะ ก็สามารถนำเทปใสนะคะ มาติดตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนทำเป็นแล้วไม่ต้องติดก็ได้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้เลย เราจะจับริบบิ้นขึ้นมา3เส้นนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับ เส้นที่1ค่ะเส้นที่3ทับเส้นที่2นะคะ ริบบิ้นทับกันด้านบน3เส้นแบบนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมีริบบิ้นอยู่3เส้นแบบนี้ เราจะวางนะคะริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะตรงนี้ค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ วางลงมาแบบนี้เลยหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะแบบนี้ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะหยิบเอาริบบิ้น เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะแบบนี้นะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเส้นด้านล่างเราก็จะหมดแล้วนะคะเขาจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ3เส้นค่ะ จากนั้นนะคะเราจะให้ด้านบนนะคะเหลือริบบิ้นอยู่แค่2เส้นนะคะเราจะวางเส้นนี้ค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ จับริบบิ้นนะคะยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ปาด2เส้นที่เหลือไว้ด้านหลังค่ะ เราจะดันริบบิ้นตรงนี้ออกมานะคะ ดันออกมานิดนึงค่ะประมาณนี้นะคะ เราจะเอาริบบิ้น2เส้นที่เหลือนะคะสอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะห่วงที่1ห่วงที่2นะคะเส้นนี้เราก็วางไว้แบบนี้เลย เอาริบบิ้นเส้นที่1ค่ะสอดเข้าห่วงที่1ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เส้นที่2สอดผ่านห่วง1ให้มาโผล่ห่วงที่2นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยแล้วก็ปล่อยมือนะคะริบบิ้นเขาก็จะยุ่งๆหลวมๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ค่อยๆรวบเข้าหากันนะคะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ แล้วก็ดูอย่าให้ริบบิ้นบิดผิดรูปนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลยค่ะริบบิ้นจะยังหลวมอยู่นะคะ แบบนี้พลิกกลับด้านมาค่ะพลิกกลับด้านมา เราจะได้ลักษณะนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะทั้ง6เส้นไม่ดึงแน่นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะจับริบบิ้นมาไว้ในมือ1เส้นนะคะ เราจะนับไป1 2วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่2ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมืออีก1เส้นนะคะนับไป1 2วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่2ค่ะ แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมือ1เส้นนะคะ นับไป1 2วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่2นะคะแบบนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมือ1เส้นค่ะนับไป1 2วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่2นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นด้านบนอยู่2เส้นแบบนี้นะคะ เอาริบบิ้นเส้นแรกค่ะทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้ ลอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะสังเกตว่ามุมสามเหลี่ยมเขาจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เราก็สอดนะคะแบบนี้เลย แบบนี้นะคะเส้นที่2แล้วก็สอดช่องเดิมนะคะ แต่เราจะเบี่ยงริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่2ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ จากนั้นนะคะเราจะได้ลักษณะนี้นะคะริบบิ้นเขาจะยังไม่แน่นนะคะ จะยังหลวมอยู่นะคะแบบนี้เลย พลิกกลับด้านมาค่ะพลิกกลับด้านมาไล่ดึงนะคะทั้ง6เส้นค่ะ ค่อยๆดึงนะคะไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะโดยสอดตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่2ค่ะ1 2ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ สอดไปตามแนวนะคะริบบิ้นโผล่ ช่องที่2ค่ะแบบนี้ค่ะ ทำจนครบทั้ง6เส้นนะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะสอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ริบบิ้นจะยังไม่แน่นและก็จะยังไม่เท่ากันนะคะ พอเราสอดครบแล้วนะคะเราก็จะไล่ดึงทั้ง6เส้นค่ะค่อยๆดึงนะคะไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะแบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะบีบด้านข้างแบบนี้ค่ะ บีบเบาๆนะคะบีบๆหมุนๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยจากนั้นเราก็ไล่ดึงอีกรอบนึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะดึงทั้ง6เส้นนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลยพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะมาทำเกสรด้านในนะคะ เกสรตรงนี้นะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆนะคะเราจะจับแบบนี้นะคะเราจะเริ่มเส้นนี้นะคะเพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้นับไป1 2 3นะคะนับมา3ช่องนะคะนี้สอดริบบิ้นเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะดึงมาตรงๆเลยนะคะ ดึงริบบิ้นมาตรงๆแบบนี้เลยสอดตรงนี้ริบบิ้นโผล่ช่องที่2นะคะ เราก็ดึงรวมไว้นะคะยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ประมาณนี้ริบบิ้นเส้นที่2ค่ะแล้วก็ดึงมาตรงๆเลยค่ะโค้งมาตามเส้นที่1เลยนะคะ แบบนี้เลยเราจะสอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะด้านในตรงนี้จนครบทั้ง6เส้นค่ะ เส้นที่2เราก็สอดถัดจากเส้นที่1เลยนะคะริบบิ้นโผล่ช่องที่2ค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เราก็ดึงรวมไว้ค่ะ เส้นที่3ค่ะ แล้วก็ ดึงมาตรงๆโค้งตามเส้นที่2เลยนะคะ แบบนี้เลย สอดถัดจากเส้นที่2ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงรวมไว้ค่ะ เส้นที่4ค่ะ เราก็ดึงมาตรงๆเลยนะคะ แบบนี้เลย สอดถัดจากเส้นที่3นะคะ ด้านในตรงนี้ ริบบิ้นก็จะโผล่ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเส้นที่5นะคะ ดึงมาตรงๆแบบนี้เลย สอดถัดจากเส้นที่4ค่ะ ด้านในนี้นะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่6เราก็ดึงมาตรงๆเลยค่ะ สอดด้านในนะคะ ถัดจากเส้นที่5นะคะ ตรงนี้ ช่องสอดเขาจะอยู่ด้านในนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ไล่ดึงเส้นที่1ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็ไล่ดึงเลยค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ไล่ดึงวนทางซ้ายมือนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงให้ครบทั้ง6เส้นนะคะ ใช้นิ้วชี้เรากดตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ กดเบาๆนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โดยเราจะสอดตามแนวเหมือนเดิมค่ะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่2เหมือนเดิมนะคะ สอดเก็บริบบิ้นธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดไปตามแนวเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบตรงนี้นะคะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็จับแบบนี้เลยนะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลัง1ครั้งแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ จะวางริบบิ้นมาตรงนี้ค่ะ ใช้มือซ้ายเราจับตรงนี้ไว้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่2นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นไปด้านหลัง1ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ พับไปด้านหลัง1ครั้ง ใช้มือซ้ายเราจับไว้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แบบนี้เลย วางพาดเส้นที่4ด้านหน้าเส้นที่4นะคะ แบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายแล้วจับไว้นะคะ ด้านล่าง แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ เส้นนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นไปด้านหลัง1ครั้งค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยวางพาดหน้าเส้นที่5นะคะ ด้านล่างแล้วก็ใช้มือซ้ายแล้วจับไว้นะคะ จับด้านล่างไว้แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่5นะคะ ตรงนี้ แล้วก็พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ1ครั้งแบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ ด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ บิดริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ จากนั้นเราก็นำปลายริบบิ้นนะคะ มาสอดเข้ากลีบแรกตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้กลีบลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วเขาจะยังไม่เท่ากันนะคะ เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา ดึงนิดนึง แล้วก็สอดนะคะ สอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ โดยสอดตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่2เหมือนเดิมค่ะ ดึงแล้วก็ดึงนิดนึง แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงนิดนึงค่ะ สอดนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เดี๋ยวกลีบตรงนี้เขาจะแน่นเกินนะคะ ดึงนิดนึงนะคะ สอดนะคะ สอดตามแนวของริบบิ้นเลยค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะให้กลีบบานออกนะคะ แล้วก็ถ้าเราดึงแน่นไปนะคะ แล้วก็ เอาแหนบนะคะ ช่วยดันขึ้นมาค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงกลางตรงนี้ไว้กดเบาๆนะคะ แล้วก็ใช้แหนบดันขึ้นมาค่ะ ดันกลีบขึ้นมานะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนจะติดใบเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ตรงนี้ ข้างๆเราก็จะเป็นแบบ แบบนี้นะคะ หรือใครมีใบผ้าก็สามารถใช้ใบผ้าติดได้นะคะ แบบนี้นะคะ ใส่เหรียญที่หลังนะคะแล้วก็สามารถดันเหรียญเข้าไปตรงนี้ค่ะจับแบบนี้นะคะดันเหรียญเข้าไปค่ะใช้แหนบช่วยดันลงไปนะคะ สามารถทำโต๊ะเปล่าไว้ได้นะคะสามารถใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ